อ่ะนะครับนี่ผลิตภัณฑ์อินโนฟาร์มนะครับที่เราเตรียมไว้สำหรับกองทุนหมู่บ้าน นะครับมั่นใจได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเราผลิตตั้งไว้ค่อนข้างเยอะ นะครับก็ฝากด้วยนะครับวันนี้เราก็ได้มาตรวจงานกัน นะครับแล้วก็มาดูนะครับเรื่องของการผลิต นะครับนี่นะครับโรงงานอินโนฟาร์มโรงงานปุ๋ยภูตะวันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เราผลิตทันแน่นอนนะครับตรงนี้เป็น นะครับฝ่ายผลิต นะครับซึ่งกำลังขึ้นรถอยู่ตรงนี้ที่ตักสีเหลืองๆ ตรงนี้นะครับก็เป็นกากอินทรีย์ทอง นะครับที่เราส่งไปสู่พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับใครอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ใช้ได้เลยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทอง นะครับก็ฝากด้วยนะครับต้องการรายละเอียด นะครับทุกปุ๋ยนะครับที่อยู่ในโรงงาน นะครับก็กดเข้าไปดูได้ที่ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม นะครับพลิกฟื้นแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองร่วมคืนชีวิตสู่แผ่นดินไทยครับ ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมในช่อง YouTube ครับ